สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้ปลายอดฮิตเลยนะครับเพื่อนๆคือปลา
กัดปลา
กัดป่านั่นเองครับทุกคนวันนี้เราฝนเพิ่งตกไปนะครับทุกคนวันนี้เรากำลังจะออกไปตามล่าปลากัดป่านะครับทุกคนที่อยู่ตามธรรมชาตินะทุกคนอยู่ตามคลองหนองบึงและก็นาเนาะแต่ที่เราเคยเจอเป็นปลาอะไรครับขายปลากัดน้องโปรดจำได้ไหม
ประกาศ ประกาศมันอยู่นี่ ปลาหางมันจะไม่ใช่ปลาหางกิน
ไม่ใช่ปลา
ป
กริม
ลากิม
ปลากิมเขาจะมีจุดนะทุกคนแต่วันนี้เรายังไม่แน่ใจเลยว่าเราจะไปจับกันตรงไหนเราจะไปทั่วๆที่เราเคยจับปลาเนาะพี่เพิ่มเนาะ
เดี๋ยวระเบิดชี้เดี๋ยวระเบิดชี้ให้ดูไปเลยเพื่อนๆไป
ไปเล ย let's go ตรงไหนดิเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
let's เลี้ยวซ้ายซ้ายซ้าย
ขวาก่อนไหม เฮ้ยขวามีร่องน้ำจำได้ไหมตอนน้ำท่วมอ่ะ
ซ้าย
ในร่องนั้นอ่ะอาจจะมีปลากัดป่าอยู่ก็ได้นะ
ไป
หรือว่า
กลับไปตรงนี้เผื่อมีเหรอ
ตรงนี้เลยเหรอตรงนี้ใกล้บ้านเกินตรงนี้ไม่น่ามีหรอก
ไหน ไม่ไกล
เนี่ยช่องเนี้ย
ไหนไหน
เนี่ย
นี่เหรอ
อย่างเงี้ยอาจจะมีโอ้โห เนี่ยนั่นน่ะนั่นไงเห็นไหม
เยอะเยอะ กดง่าย
ได้ไหม นี่ทำอย่างนี้ให้เขาตกใจฮึบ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  แล้วก็ช้อนฟับ ได้แล้ว ฟับเดียว นี่เนี่ย
นี่ไง ปลากิม
ถ้ามีจุดข้างๆปากแหลมจะเป็นปลากิม
ปลากิมปลากิม
ปลากิมใช่ไหม
ปลากิม
โอ้ตัวแรก ถือเป็นสัญญาณที่ดี พี่ปื้มอย่างนั้นละ โดนไหม
ไม่โดน
ตรงมุมนู้นมุมหญ้าตรงนู้น นี่ทุกคนใส่รองเท้าบูทมานะครับกันปิงดูด เอา อุ้ยปลาหมอเยอะเลยเนี่ยนี่ได้อีกแล้ว นี่ได้อีกแล้วอ่ะอุ้ยสองตัว ฝั่งนี้ไหม อุ้ยฝั่งนี้ธรรมชาติ โอ้ ช้อนเดียว เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะปลากิมอีกแล้วว่ะ
ไม่ใช่ ว้า อันนี้แหละของชอบ
ได้ปลากระดี่ด้วยอ่ะ เอ้า ได้มานี่ตรงนี้ได้แน่นอนมาไหม เดี๋ยวจะให้พ่อช้อน
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ เนี่ยพ่อก็ลองช้อนครับ โอ้ บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
อุ้ยบิ๊กเบิ้ม พี่บิ๊กเบิ้มพี่บิ๊ก
น้องโปรดเอาใส่
พี่บิ๊กเบิ้ม
ดูสิให้น้องโปรดดูสิให้พี่ปื้มดูสิ
ว้าว
เยอะตัวใหญ่อย่างนั้นเลย ขอตรงนี้ทีหนึ่ง โอ้ สามตัวเหมือนจะเป็นปลาสลิดด้วยนะตัวเนี้ย
ว้า
ปลาสลิด
ว
ปลาสลิด
ปาปิก้าปาปิก้า
นี่ปลาสลิดจริงๆเลยนะ
เอาแม่ได้หนึ่งตัว
เฮ้ยแม่ได้อะไร
ตัวจิ๋ว
ไม่มีแม่โอ้ยปลาอะไรตัวเล็กมาก
นี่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  นี่ไง
ขอช้อนอีกทีหนึ่งนะ ฮึบ ปลากัดปลาโอ้ สามตัวเฮ้ยขออีกทีหนึ่ง กัดไหมกัดหรือกิม
กิม
ไปครับทุกคนไปหมายที่สองพี่ปื้มนำทางเดี๋ยวเราจะไปตรงที่เราจับปลาหมอกันจะมีจุดที่น้ำอยู่เป็นป่าๆเลยนะทุกคนโซนนี้จะเป็นโซนปลาช่อนกับปลาซิวนะเพื่อนๆตรงนี้ก็หมายปลาช่อนกับหมายปลาซิวนะครับ จะถึงหมายแล้ว
แล
นี่หมายข้างหน้านี้ด้านขวาจะเน้นเป็นปลาช่อนนะเพราะว่านี่
ว ลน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 
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ได้ไหมครับแม่
ได้หอยเยอะเลย
อุ้ยเรามาจับปลากัดป่าเราไม่ได้มาจับหอยโอ้โหตรงนี้น้ำท่วมน
เพื่อนี่
ต้องรอน้ำหยุดท่วมก่อนนะ
เพื่อนอยากก็ตรงนี้แล้วพอดักปลาไว้
เอาแล้วปลดหยิบขึ้นเร็ว เฮ้ยได้ปลาเร็วเร็วมาดูมาดูนี่
ว้า
ปลาอะไรอะปลาซิวเหรอลูกปลาซิวเหรอ
ลูกปลาซิว
มันจะเป็นลูกปลาซิวนะเพื่อนๆ
ไม่ใช่ ลูกปลาต้องแตกปลาต้องแตก
ลูกปลาชักแตกเหรอ นี่พอช้อนกลางถนนแบบนี้เลยนะเพื่อนๆโอเคครับเราย้ายหมายกันดีกว่าตรงนี้เราไม่เจอปลาเลยนะครับเจอน้อยมากปะ
อยากได้อะอยาก
ตรงนี้วันหลังเราจะจับปลาหมอกับปลาช่อนกันใหม่ตรงนี้ปลาหมอปลาช่อนเยอะครับปะ
เริ่มมา
นี่ตรงนี้มา
เอาเลย
เนี่ย
มันมีตัวมัน
โอ้นู่นลูกคอกเต็มเลยนู่นเห็นไหมน้ำเดือด
ว้าวแม่มันอยู่แม่มันอยู่
น้ำเดือด โอ้ลูกปลาช่อนลูกคอก โอ้ เกือบจมรองเท้าบูทเลยเอา
เฮ้ยเหมือนในนาเลยอ่ะ
นี่พ่อช้อนปลาช่อนลูกคอกให้ดูครับ โอ้โห โอ้ เราจับปลากัดป่ากันดีกว่าเป้าหมายเรา ปลาช่อนเราจับหน่อยละ โอ้ยตรงนี้ไม่มีน้ำเลย พี่ปื้มผลักทำไม เดี๋ยวปลาก็เข้าหรอกนี่
น่าเอากบยางมัน
หมายนี้ปลาช่อนเยอะมากครับเพื่อนๆ แต่เราเป้าหมายเราปลากัดป่า ไม่มีเลย นู่นเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูพี่ปื้มมา พี่ปื้มชอบมาก
จับแมลงปอได้ไหม
ได้ครับตอนเด็กพ่อก็จับใช้สวิงนี่แหละครอบเลย อ้าวถอย
โดนมา
มันโคลนเยอะครับเพื่อนๆ ไม่เจอครับไม่เจอย้ายหมายไปข้างในอีกหน่อยปะอีกรอบนึงครับ อุ้ยมีลูกปลาหมอนั่นนะเต็มเลย กระโดดหยองๆเลยอ่ะ อันนี้นาเขาละสิเขาจะว่าเรา คิดว่ามีปลาอะไรครับในนานี้ โอ้โหโคลนดูดดิลงไปไม่ได้ปลาหมอเต็มเลย โคลนดูดลงไม่ได้ เนี่ยเป็นโคลนทั้งนั้นเลย โอ้ยโคลนดูด
ลงไม่ได้แต่มันตกได้
นี่ได้อยู่พอเหยียบตรงนี้ได้อยู่
ตกได้ไหม
ปลาหมอน่าจะไม่ใหญ่มากเฮ้ย
โดน
ดู
พ่อหลบหนูขอ
เยอะมาก
อย่าลงมานะ
อย่าตักขี้ดินมาดิพี่เปิ้ม ปลาเยอะอยู่นะ
พี่ด้วย
นี่ด้านหลังก็มีนี่
ไม่อ้วนไม่ลงไม่ได้
อะไรน้องโปรด ขาเจ้าโคนโดดไม่ใส่บูทมา ขาน้องโปรดเจ็ด ทำไม ไม่ใส่บูทมา ไม่มีบูท อย่านอนอย่านอนอย่านอน
โปรดมามา
อย่านอน
โปรดมานี่มานี่
อย่านอน อย่านอน
เอามือมาให้แม่โปรดเอามือมาให้แม่แล้ว
ยื่นมือกลับไปทางโน้นยื่นมือไปทางโน้น
มาให้พี่ปื้มด้วยปื้มระวัง
เอาต่อแขนกัน
โอเค
เอาช่วยกันส่ง เดี๋ยวพ่อถือรองเท้าให้น้องโปรดต้องเหยียบน้องโปรดต้องเหยียบน้องโปรดต้องเหยียบคอ เร็วปลากำลังขึ้นเยอะเลยเอา
เอา
ปลาเดี๋ยวปลาหกนะพี่มึง
เอามา
ระวังปลาหก
ปลามาก่อน
ปลาเยอะปลาเยอะ
ยืนแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ โอ้ยอย่าบอกว่าอย่าบอกว่ากับไงท้องนู่นปลาใหญ่อยู่นู่น
ไหน
นู่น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 
โปรดมานี่หาแม่โปรดมา
โอ้โห
เอารองเท้าขึ้นมาด้วย
ได้พี่ปื้มน่าจะพอได้อยู่ แต่คนอื่นน่าจะไม่ไหวนะ <laughs> ลงไปเลยลงไปเลย
ไม่ได้ไม่ไหว มันฟืดลงไปเลย
แล้วบูทอีกข้างอ่ะ
นู่น
หยิบมาเลยหยิบมาเลย
มันฟืดลงไปแล้ว
ค่อยๆดึง
ไม่ได้มาช่วยหน่อย
แต่พ่อเดินไปพ่อจมอีกคนเลยนะ โอเค ได้อยู่เอา โอเค
คาน
มาพ่อดีกว่า โดนขี้โคลน ไหนไม่มีเลยแม่รีบรีบเลย รีบเลย
รีบเอาลงน้ำ
รีบเอาลงน้ำเลย
เดี๋ยวเขาตาย
ใช่ เราแกะไม่ได้แล้ว ปลาติดอยู่ในนี้ น้องโปรดพาคนอื่นเขา เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยเกือบหงายท้องเลย
อย่าเอามือ
เครื่องในท้องนะ โอ้โหน้ำโปรดโอ้โหไปเราไปลุยกันดีกว่า
ขา เมีย
เอาหน่อยนะ
วิ่ง
โอเคขึ้นเลยพี่ปื้มเดี๋ยวพ่อไปหยิบเองมา ขอดูปลาก่อน
Everybody put your hands in the air.
เอา เฮ้ยระวังปิง อะไรกันเนี่ย ไหนบูธอีกข้างอ่ะพี่ปื้ม ไม่ อย่าลงมาอย่าลงอย่าลงมา สนุกเลยพี่ปื้ม ไหนข้างนึงอ่ะบูธ
นี่อยู่ในป่า
รูไหนอ่ะ
นี่อยู่นี่
ไม่เห็นสักรูนึงเลยนะ
แถวๆนี้ นี่พ่อนี่
นี่รองเท้าพ่อ
นี่เหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไปจมอยู่ไหน
นู่น
เอาเสขาเสียบไปในรูเดิม มีไหม
ไม่มี
เอา
หนูไปรูนู้นหรือเปล่า
ไปเพิ่มไปไม่ถึงนู่นนะ
เอาไม่
เอาไม่จับแล้วตอนนี้ ประสบภัยหารองเท้าบูทแล้วนี่ไงเจอแล้ว
เดี๋ยวละนี่
โอ้ เออ เรากำลังจับปลาช่อนใหญ่ปลาข้อใหญ่ได้แล้วหนึ่งตัว
เฮ้ย โต ช้อน สนุกเนี่ย
เอา เหยียบหญ้า เอา โอเค วันนี้สรุปกันตรงนี้เลยครับเดี๋ยวไปถึงบ้านเราก็จะไปปล่อยปลาแล้ว ปลากัดป่าไหมครับทุกคน
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะทุกคนมานี่เราได้
แต่ปลาดุก
ปลากริม ปลาซิวปลากระดีแล้วก็ปลาสลิดหนึ่งตัวเนาะปลาหมอก็ไม่ได้นะครับทุกคนวันหลังก็เราจะไปหาหมายจับปลากัดป่า
ว้า ว
กว้างขึ้นไกลขึ้นจากบ้านเนาะ
เพื่อน
เราจะต้องสำเร็จสัก
ไป
EP นะโอเคฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆโอกาสหน้าเราจะไปจับกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับเพื่อนๆดูครีมอาบน้ำที่ปื้มเนี่ย
ปื้มอย่าลงไป
ที่อาบน้ำเพื่อนๆกลับบ้านแล้วนะ
bye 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 ฝากกดติดตามดู EP หน้าในการไปหาปลากัดป่ากันหน่อยนะทุกคนตอนนี้เรายังไม่เจอ
เดี๋ยวเราไปหาใหม่
EP นี้ยังไม่เจอนะ
เดี๋ยวเจ
เจอแต่ปลากัดปลอมนะ
อ EP หน้า
โอเค bye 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 bye
บ๊ายบาย